สวัสดีมนุษย์โลก เรามาอีกแล้ว เจ็ด วันนี้เป็นวันพุธที่เก้าพฤษภาคมนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เก้าถึงสิบห้า มันจะเป็นยังไงครับ เรามาดูกันนะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธนะครับ คนเกิดวันพุธ ตัด หนึ่งครั้ง แล้วก็กรีดเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมสุดๆ อ่ะ มา มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ร้อยครับ เฮ้อ เปิดมาแล้วเครียดเลย ดูดิ ดูหน้าเขาสิ ตึงไหมหรือเปล่าชีวิตอะ เครียดขนาดนั้นเลยเหรอครับ อืม เป็นเลขแปด วนไปวนมา เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆอ่ะ คุณเครียดไปมันก็ไม่ทำให้ได้ คุณหายเครียดแล้ว คุณก็เครียดมันได้แต่ให้มันน้อยๆหน่อย อย่าไปสะกดจิตให้มันสิงอยู่กับเรา อ้าว การเงินก็ไม่ดีอีก อ่ะ ดีอันดับสองสมรับ สามเหรียญ สี่เหรียญ เด็กถือถ้วย The Empress ก็มีไพ่ The World กับไพ่ Empress นะครับ เป็นไพ่ใหญ่นะครับ มาดูโดยภาพรวมนะครับ ผมบอกแล้วถ้าเป็นดาบอะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่อะ ถ้าเป็นดาบขึ้นมา มีความอะไรอะ เหนื่อย ความลำบาก ความยากอะ ให้เห็นอยู่แล้วนะครับ บางทีอะมันไม่ใช่ยากหรอก แต่คนที่เป็นคิงดาบอะมันจะจริงจังใส่อารมณ์ร่วมครับ เรื่องดีๆง่ายๆมันก็ทำให้มันยากให้มันลำบากซะอย่างนั้นอะ ก็มีนะครับ ซึ่งเห็นไหมไพ่ The World มันอยู่ข้างตัวเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ลำบากอะไรอะ แต่หาเรื่องลำบากมากกว่า หาเรื่องมาลำบากมากกว่า ไอ้ไพ่ The World เพราะ The World คนได้ไพ่ The World ถ้าพูดในไพ่พื้นดวงเนี่ย คือชีวิตไม่ไม่มีชีวิตเขาไม่ได้มีอะไรที่ลำบากครับ แต่ถ้าลำบากคือหาเรื่องเองนั่นแหละ เออ การเงินอาจจะไม่ค่อยแน่นอน เห็นป่ะ หมุนมาหมุนไป สามเหรียญ สามเหรียญเนี่ย มีเข้ามีออก มีเข้า ไอเนี่ยออก ไอ้นี่ขี้งกอีก ไอ้นี่รั่วไหลอีก ตีเป็นสถานการณ์ก่อนนะครับ มันไม่ได้ย่ำแย่อะไรครับ นอกจากคุณจะคิดวนไปวนมา นอกจากคุณไม่หาวิธีอื่น วิธีแก้ คุณจำเป็นที่จะต้อง ยอมรับว่าคุณทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ว่าเรื่องอะไร คุณก็ต้องปล่อยวางนะครับ หันหลังออกไปนะครับ ทิ้งมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็วนกลับมาใหม่ กูจะซัดให้เต็มข้ออะไรก็ว่าไปนะครับ หาความสุขใส่ตัวไปก่อน รักตัวเองให้มากๆนะครับ เชื่อความรู้สึกของตัวเองว่าทำไหนดี ทำไหนไม่ดีนะครับ ทำตัวสบายๆเหมือนเจ๊เหมือนคุณนายไปเลยนะครับ เป็น The Empress เนี่ย ทุกคนมันไม่มีปัญหามันก็เป็นคนประหลาดแหละครับ ทุกคนมันต้องมีปัญหาหมดแหละ ใครไม่มีปัญหามันก็ประหลาดนะครับ ตรงเข้าใจธรรมชาติของของการมีชีวิตอยู่แค่นั้นเองครับ เกิดแก่เจ็บตาย ยังไงก็ต้องเจอนะครับ ใครจะเจอก่อนเจอที่หลังนะครับ ที่สุดแล้วอ่ะ เราจะทำไงให้อยู่บนโลกเนี่ย ให้มันมีความสุขที่สุด ความสุขก็อยู่รอบตัวเราเนี่ยครับ แล้วมันมาจากไหน มันก็ออกมาจากจิตข้างในนะครับ ไม่ได้ออกมาจากไหนเลย คุณจะไปเรียกร้องไขว่คว้าหาอะไรที่มันเกินเอื้อมไปบางทีอ่ะ มันไม่ใช่จังหวะไม่เวลา คุณไม่ได้ดังใจ มันก็จะท้อนะครับ เนี่ยคุณดูไพ่ The World นะ ที่ล้อมเนี่ย ล้อมตัวนางฟ้า นี่นางฟ้านะ อย่ามองเป็นนางนูดเนิร์ดอะไรนะ อย่านะ เนี่ย มันเป็นช่อมะกอกครับ ช่อมะกอกเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของความสำเร็จนะครับ ก็ดูบรรดารถแข่งอ่ะ เออ พวกแข่งรถแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ ขึ้นที่หนึ่งเขาจะเอามาคล้องคอคล้องตัวนั่นแหละ นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าความสำเร็จช่อมะกอก ล้อมตัวนางฟ้าความสำเร็จมันใหญ่ขนาดเนี้ย จริงๆผมว่าไม่ได้มีอะไรทุกข์หรอก นอกจากตัวเองนั่นแหละ เอาจิตไปจับไปเรื่องที่มัน มัน มันคิดแล้วมันไม่ได้ขึ้นมา มัน มัน มันคือเรื่องที่มันยังหาทางออกไม่ได้ ยัง ยังไปไม่เป็น ยัง เนี่ย มันไม่มีประโยชน์เลยครับ อ่ะ ต่อมาเรื่องการงานนะครับ ไพ่ไม้เท้าไม่ขึ้นนะครับ ไพ่ไม้เท้ามันไม่ขึ้นมาเลย ก็การงานก็เครียดก็เครียดต่อไป <laughs> ไม่รู้จะเครียดทำไม ก็ถือว่ามันจะยากมันจะง่ายอ่ะ มันจะลำบากหรือมันจะสบาย มันก็เป็นที่ตัวคุณเองอ่ะ ตัวเราเองเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นคิงดาบ ขึ้นมามันก็เครียดแล้วอ่ะครับ ดูเรื่องการเงิน การเงิน มีเหตุจะต้องเสียจะต้องจ่ายอะ ไม่มีเหตุเดี๋ยวมันก็มีเหตุของมันเองอะครับ แต่ในแง่ดีมันยังมีสามเหรียญเข้ามาเนี่ย สามเหรียญแค่สามเหรียญเนี่ยนะมันดีตรงไหนวะ <laughs> มันดีเยอะ สามเหรียญมันมันมันไม่ได้บอกเป็นมูลค่าการเงินได้หรอกครับ ตามไพ่ยิปซีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย หนึ่งเหรียญถึงหกเหรียญเนี่ยจะตีเป็นสถิติว่าได้เงินมีวงเงินประมาณเท่าไหร่มันไม่ได้ตีงั้น อย่างสองเหรียญเนี่ยคือไพ่เงินหมุนนะครับหมุนเล็กหมุนเล็กก็คือประมาณว่า หลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยถึงหลัก อาจจะหลักหมื่นปลายๆกลางๆปลายๆหรืออาจจะแตะแสนต้นๆก็ได้นะครับสามเหรียญเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาจากความสามารถจากพรสวรรค์เป็นเงินที่คุณเสาะแสวงหาของคุณเองนอกเหนือจากอาชีพประจำหรือถ้าใครทำอาชีพอิสระอยู่แล้วไม่ว่าจะค้าขายหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับการเงินมันเข้ามาตูมตูมตูมเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่เท่ากันนะครับไม่เหมือนกันบางทีก็มากบางทีก็น้อยนะครับแล้วแต่ช่วงจังหวะ นะครับ สี่เหรียญคือขี้งก พยายามที่จะเก็บเงินให้ได้สุดพยายามจะใช้แบบ กระเม็ดกระแหม่ล้วนๆยังไงก็รั่วครับเพราะ ห้าเหรียญน่ะมันไม่มี มันไม่ใช่เรื่องจะต้องเสียมันก็เสียเออ อ้าวอยู่ดีโทรศัพท์ไม่ดังซะอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ย อ้าว ไอ้นี่มันมีนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่ๆก็มาโบกไถ่ตังกูซะอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับหกเหรียญก็หกเหรียญมันก็คือเงินรั่วไหลรั่วไหลก็เห็นเห็นอยู่แล้วครับนี่แจกขอทานแจกเขาไปทั่ว แต่อีกมือหนึ่งอ่ะยังถือตาชั่งไว้อยู่นะ นั่นหมายถึงว่าเสียที่ควรเสียจ่ายที่ควรจะจ่ายนะครับ การเงินเข้าเข้าออกออกมีมามีไปอยู่อย่างเงี้ยครับไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ ถ้ามันจะซวย ก็ซวยเรื่องเงินนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่เราอาจจะเป็นลูกหลานเพื่อนฝูงมันขัดสนมันดิ้นรนเราก็ต้องช่วยอะไรประมาณแบบนี้ครับ เรื่องของความรักมี The World อยู่ความรักมันดีอยู่แล้วครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันบ้างขัดใจกันบ้าง มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะ The World น่ะไพ่ความรักมันสมดุลดีนะครับมันสมดุลดี ไม่สมดุลก็คือเรื่องความคิด แล้วก็ Empress เนี่ยถ้าเป็นสุภาพสตรีนี่ก็อยู่อย่างสุขสบายนะเหมือนเป็น The World เงี้ย ความรักก็เลย มันแค่เบื่อกันน่ะบางทีเรารู้เท่าทันกันน่ะ เราก็ไม่ไหวนะนี่เขาหันหลังเดินออกอ่ะ แปลว่า เราควรจะแยกกันสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ประมาณนั้นนะครับควรจะแยกจากกันสักระยะหนึ่ง หรือไม่ก็สถานการณ์รู้สึกมันอึมครึมมัน น่าอึดอัดน่าเบื่อมากคุณก็ ถอยห่างออกไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ต่อมาก็เรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพก็ขาเข่ากระดูกโรคซึมเศร้านะครับ โรควิตกกังวลคิดมาก คิดเยอะ ไม่จะเยอะไปไหน จะคิดทำไม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแหละ พลังผมมันมีน้อยเหลือน้อยวันนี้ ก่อนหน้านี้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำที่ดูกันมานานมาก เป็นสิบสิบปีแล้ว เป็นสุภาพสตรีนะเขาว่าเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตมากๆครับ อืม แล้ววันนี้เขาไม่มีงาน เขาไม่มีรายได้ มาขอดู มาให้ผมดูเปิดไพ่ ผมก็เปิดให้ เรื่องค่าครูไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เขาไม่มีจ่าย แต่เวลาเขามีเขาก็มาจ่ายทุกครั้งครับ ผมก็ไม่เคยปฏิเสธนะ ผมก็ดูให้ปกติ เมื่อเขาต้องการที่พึ่งทางใจนะครับ ผมก็จัดการเขา เพราะไพ่เขามามีแต่ตึกพัง มีแต่ไพ่ทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่ไพ่ความซวย โดนไถตัง โดนสารพัดเรื่องสารพัดราว ผมก็ใส่พลังไปเยอะ จนพลังผมจะหมด <laughs> ต้องหาที่ชาร์จนะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธนะครับ คนวันพุธนะครับ มีดวงอุปถัมภ์อยู่แล้ว พระประจำวันเกิดเป็นพระปางอุ้มบาตรอ่ะ อืม พระพุทธเจ้าอุ้มบาตรมา มีแต่คนจะให้ทั้งนั้นแหละครับ ไม่ค่อยมีคนขอนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะโดน <laughs> อาจจะโดนขอ โดนขอยืมตังค์ โดนติดไว้ก่อน โดนเซ็น โดนอะไรก็ว่าไป มีไม่ได้หมดนะครับ ก็ทำใจนิ่งๆ สงบสงบนะครับ จ้องมองดูมันที่ว่ามันจะเอายังไงกับเราชีวิตเราของมันอีก อะไรของมึงนักหนาอะไรเนี่ย จ้องมองมันไปนะครับ ผ่านได้ก็จบ อืม คุณให้มันผ่านของมันไปให้ได้ ทุกอย่างเราบางทีเราก็ขวางมันไม่ได้นะครับ บางทียิ่งสู้เราก็ยิ่งโดนนะครับ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งลุยมันก็ยิ่งพาพวกมาถล่มเราไม่จบครับ เพราะฉะนั้นบางทีอยู่เฉยๆบ้างปล่อยวางไปบ้าง พรุ่งนี้ยังมีนะครับ วันหน้ายังมีนะครับ ไม่ต้องจะให้ได้ดั่งใจไปทุกเรื่องครับ คงเป็นไม่ได้ เป็นไปได้มันก็ไม่สมดุลครับ คุณก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง หาความสุขที่แท้จริงให้ตัวเองอะ ต้องการอะไร นาทีนี้ ชั่วโมงนี้ เกิดแบบนี้ เกิดแบบนั้นขึ้น จะทำยังไง อยู่แค่นั้นนะครับ เอาตัวเองให้รอดนะครับ อยู่บนพื้นฐานของความจริงที่เรารับได้ แค่นั้นเองครับ เนี่ย เป็น เอ็ม พี เอส นั่งสวยๆ สบายๆ นั่งให้เรียบร้อยนะ แบบนี้นะ อย่าไปนั่งแหกแข้งแหกขาละ <laughs> เฮ้ย ก็ ระวังเสียทรัพย์ ระวังเสียทรัพย์เนี่ย สองตัวเนี้ย มีเหตุต้องเสียเงินเสียทรัพย์ โดยไม่ใช่เรื่องนะครับ ไพ่ไพ่เลขหก หกเหรียญเนี่ยเขาถึงบอกว่า ถ้ามีเหตุจะเสียทรัพย์ คุณยินดีที่จะเสียด้วยการทำบุญทำทานช่วยเหลือคนอื่น คุณ คนที่เขาด้อยโอกาสกว่าคุณ คนที่เขาไม่มีเขาแย่คุณ เนี่ย มันก็เป็นการช่วยลดลงไปได้ระดับหนึ่งนะครับ มันคือ มันเป็นทางแก้กันนะครับ อืม พูดให้เข้าใจง่ายๆ รักตัวเองให้เยอะมากๆนะครับ อย่าเอาตัวเองไปสุ่มเสี่ยง เรื่องสุขภาพอนามัยเนี่ย คิงดาบเนี่ยก็เป็นโรควูบได้นะครับ เพราะว่ารับความตึงเครียดไปเยอะนะครับ รับไว้เยอะ เก็บไว้เยอะ สุดท้ายสติหลุดนะครับ อันตรายนะครับ อันตรายนะครับ ถึงไม่ต้องไปโทษอากาศแล้ว โทษตัวเรานี่แหละ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ รักษาสุขภาพตัวเอง อะไรที่ไม่สุขปล่อยวางนะครับ อะไรที่มันทำให้ชีวิตย่ำแย่เราก็ คนอื่นเขาก็เจอนะครับ บางทีถ้าเราหลบเลี่ยงไม่ได้เราก็ทำใจซะว่ามัน มันเป็นเหตุเป็นผล มันเป็น จังหวะ ถ้าคุณเกิดมาจนถึงอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีเนี่ย ก็ต้องผ่านอะไรมาทุกขั้นตอนแล้ว มันสารพัดที่จะเจอแล้ว ทั้งผิดหวัง ทั้งดีใจ ทั้งสมหวัง ทั้งผิดหวัง มันเจอมาหมดแล้วครับ มาถึงเวลานี้ก็แค่ทำตัวให้นิ่งๆ ทำตาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทำตาม ที่เรามีจังหวะชีวิตของเราแบบนี้ เราก็ทำของเราไปนะครับ อย่าได้ไปวิตกกังวลนะครับ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น มันจะดึงฉุดให้เราไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อีกนะครับ ปัจจุบันไม่ดี อนาคตก็จะแย่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธนะครับ วันพุธที่เท่าไหร่อ่ะ ที่เก้านะครับ เก้าถึงสิบห้า พฤษภานะครับ จะประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงนาทีนี้ ก็คงได้อะไรดีๆ กับชีวิตนะครับ ก็ ขอให้พรทุกท่านมีความสุขความสมหวัง ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ประเมินสถานการณ์ ให้ดีๆก่อนที่ตัดสินใจทำอะไรลงไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มีมียอดเพิ่มติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่ ชม แล้วก็ส่งต่อแสดงความคิดเห็นกันมาจนผมตอบไม่ทันเลยครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ